ครับมีคำถามจากเพื่อนหลายท่านถามในทำนองเดียวกันนะครับ ว่าปกติแล้ว charge controller นี้ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ดีตามปกตินะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งลูก แต่วันนี้ ไฟกระพริบแล้วก็ มีขึ้น error รู้สึกจะมีกลิ่นไหม้ด้วยนะครับ กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็ใช้เวลาไปหลายนาทีนะครับ ดังนั้นก็บอกว่าถึงถึงทราบว่าไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ที่ขนาดใหญ่ขึ้น เพราะต้องการให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเร็วนั่นเอง ดังนั้นมานี้ก็บอกได้เลยว่า ไฟเกินนั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เพราะอะไรผมอธิบายละเอียดนะครับ ได้มีผู้ให้นิยามคำจำกัดความเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างน่าสนใจว่า พลังงานแสงอาทิตย์เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นทรัพยากรพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ สามารถผลิตไฟใช้เองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับใคร ก็ สวัสดีครับ ดีๆมีสาระมีสิ่งดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นการชาร์จแบตเตอรี่นั้น จะต้องพิถีพิถันในเรื่องการพิจารณาถึง พิกัดแรงดันที่นำมาชาร์จลงกับแบตเตอรี่ของท่านที่มีขนาดต่างกัน อย่างเช่นขนาด สิบสอง โวลต์ นั้นแผงโซลาร์เซลล์จะต้องผลิตออกมาที่พอเหมาะพอควร แล้วก็สอดคล้องกันกับ charge controller และกับแบตเตอรี่ ดังนั้นพิกัดแรงดันนี้ charge controller จะอยู่ในการควบคุมเพื่อรักษาแรงดัน แล้วก็ รักษาอายุการใช้งานให้กับแบตเตอรี่อยู่แล้ว แต่ถ้าหากท่านคิดว่าการนำแผงโซลาร์เซลล์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาชาร์จ พอมาระยะหนึ่งเกิดอยากจะเพิ่มโน่นนี่นั่นขึ้นมา นั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยนั้นก็คือ อาชุดแรกที่เคยติดตั้งและใช้งานได้ดีอยู่แล้วนั้น เข้าใจว่าถ้าเราเพิ่มขนาดของแผงให้ใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ที่เราชาร์จอยู่ในปัจจุบันก็จะเต็มเร็วนะครับ ดังนั้น จึงไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งราคานั้น ก็ถูกลงจับต้องได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อแผงที่ขนาดใหญ่ขึ้นนั้นทำให้แบตเตอรี่เรานั้น ชาร์จเต็มเร็ว นั้นให้ทันต่อการใช้งานนั่นเอง นั้นท่านกำลังเข้าใจผิดเลยนะครับ เพราะการชาร์จแบตเตอรี่นั้นมันมี พิกัดของมันอยู่นะครับ ไม่ว่าชุด charge controller แต่ละชนิดแต่ละประเภท ก็นำมาใช้ใน กรอบ ขีดจำกัด ในรูปแบบระบบขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือแล้วแต่นั้นคือพิกัด พลังงานที่ใช้กับอุปกรณ์ต่อร่วมต้องสอดคล้องกันนะครับดังนั้นการที่ซื้อแผงมาเพิ่มนั้น ท่านเข้าใจผิดนะครับเนื่องจากแรงดันนั้นอาจจะสูงเกินไปทำให้ charge controller นั้น ชำรุดหรือ error ฟ้องขึ้นมา ครับการที่จะซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเพื่อขยายขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ ในอุปกรณ์แต่ละชนิดแต่ละขนาด ว่าอยู่ในพิกัดแรงดันที่ตรงกันสอดคล้องกันรองรับกันได้นั้น ตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟมาแล้วก็ charge controller รองรับในอัตราแรงดันพิกัดเท่าไหร่และแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ต้องใช้พิกัดแรงดันเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ผมจะอธิบายในคลิปนี้ให้ชัดเจนนะครับ สิ่งต่อไปที่จะอธิบายก็คือการที่จะมาต่อร่วมกันนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั้นคือจะต้องต่อ charge controller กับแบตเตอรี่เป็นอันดับหนึ่งก่อนทำไมเพื่อให้ charge controller รู้ว่าขณะนี้ต้องมีไฟเข้ากับตัวมัน สิบสอง โวลต์ คือแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อต่อเข้ากับแบตเตอรี่ไฟก็จะโชว์มา สิบสอง โวลต์ที่หน้าจอ display ของ charge controller นะครับดังนั้นถึงจะต่อแผงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าที่ charge controller แค่นี้ท่านก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายอย่าลืมว่าท่านจะต้องชาร์จการชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตมาได้ สูงกว่า สิบสอง โวลต์แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์เพราะฉะนั้น charge controller มีหน้าที่รักษาแรงดันในพิกัด สิบสอง โวลต์และเพื่อรักษาบำรุงรักษาแบตเตอรี่ให้มีอายุการใช้งานที่คงทนถาวร ขณะที่แรงดันต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ เอ็ม พี พี ที นี้ก็จะตัดการทำงานนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าพิกัดอัตราทนแรงดันของ charge controller จะ ได้สูงก็ตามแต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ตามสเปคนั่นเอง ดังนั้น ในช่วงต่อไปก็จะยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งในกรณีที่เราชาร์จแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์แต่ตอนนี้ สิบสอง โวลต์ต่อไป ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ครับฟังดีๆนะครับเช่นเดิมครับขณะนี้เราต้องการชาร์จแบตเตอรี่ต่ออนุกรมกันสองลูกได้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ต้องการชาร์จที่แรงพิกัดแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์โดยผ่าน charge controller มานะครับ ดังนั้น การที่จะชาร์จแบตเตอรี่สองลูกต่ออนุกรมกัน ยี่สิบสี่ โวลต์นั้น แผงโซลาร์เซลล์ลูกนี้แผงนี้จะต้องใหญ่ขึ้น ดังนั้นใหญ่ได้แรงดันที่เท่าไหร่มาดูว่าแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้จะต้องผลิตไฟมาที่สูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ดังนั้นการที่จะชาร์จแบตเตอรี่อนุกรมกันสองลูก ยี่สิบสี่ โวลต์จะต้องผลิตไฟมาสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ถึงจะชาร์จเข้านะครับ ดังนั้นแผงโซลาร์เซลล์นี้จะต้องผลิตไฟมาสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ฟังดีๆนะครับ แผงโซลาร์เซลล์มาจะต้องผลิตไฟสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ดังนั้นเช่นเดิมนะครับ ก่อนที่จะต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับ charge controller นั้น เราก็ต่อแผงโซอาต่อแบตเตอรี่เข้ากับ charge controller ก่อน เมื่อเราต่อแบตเตอรี่สองลูกอนุกรมกันได้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ มาต่อเข้ากับ charge controller ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ดังนั้นที่แผงโซลาร์ charge controller ก็จะมีไฟโชว์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ตั้งให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นขั้นที่สองต่อมานะครับ เราก็ต่อไฟพิกัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นี้ที่ผลิตออกมาสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์ เข้ากับ charge controller แค่นี้ทุกอย่างท่านก็ผ่านการทำถูกตามขั้นตอนทุกประการนะครับ ดังนั้นไม่แปลกที่ท่านจะเพิ่มขนาดของระบบ แต่การที่จะเพิ่มขนาดของระบบนั้นผมขอแนะนำดังนี้ จะต้องเพิ่มอีกหลายอย่าง สมมติว่าแผงโซลาร์เซลล์อาจจะถูกลงจับต้องได้ ท่านสามารถซื้อมาเพิ่มได้ การที่จะเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์นั้นจะต้องเพิ่มอะไรบ้าง ก็จะต้องมาเพิ่ม charge controller นะครับ ให้พอเหมาะ ปกติ charge controller นี้จะมีหลายขนาด หลายแบบหลายยี่ห้อ ราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ ดังนั้นการเลือกอุปกรณ์นั้นก็คือเป็นสิ่งสำคัญ charge controller เลือกซื้อ เอ็ม พี พี ที นั้น Power อ่ะ Maximum Power Point Tracking คือการมีความสามารถในการตรวจจับแรงดันที่สูงที่สุดถึงแม้ว่าแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ที่รับมาจากแสงแดดนั้นแผงผันผวนตลอดเวลา แต่ เอ็ม พี พี ที นี้สามารถจับแรงดันในพิกัดที่สูงที่สุดเขาเรียก Maximum Point เพื่อรีดแรงดันตรงจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้ากับระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่คือ ตัวอย่างที่อธิบายมาทั้งสองตัวอย่างการชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แผงจะจะต้องเลือกแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตออกมาสูงกว่า สิบสอง โวลต์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ แต่ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ สอง ลูกอนุกรมกัน ยี่สิบสี่ โวลต์ ต้องหา แผงโซลาร์เซลล์ที่ขนาดใหญ่ขึ้น หรือว่ามาต่ออนุกรมกัน ให้ได้ไฟสูงกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ดังนั้นคลิปนี้จะให้ท่านชัดเจนมากขึ้น ท่านขยายขนาดของระบบได้ แต่ให้อยู่ในพิกัด ที่ทนแรงดันได้ทั้งสามส่วนนั้นแผงโซลาร์เซลล์ผลิตออกมา charge controller และก็แบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับท่าน สิ่งละอันพันละน้อยที่ดีๆมีสาระนำเสนอกับท่านนั้น หวังว่าท่าน จะให้กำลังใจในการกด Subscribe ติดตาม และสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งผม นำสิ่งดีๆมาเสนอกับท่านบนเวที และ สิ่งที่ท่านไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาที่จะติดตามความก้าวหน้าของอิเล็กทรอนิกส์ หรือเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ ดังนั้นผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะ ก้าวตาม ระบบโซลาร์เซลล์ที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมานำเสนอกับท่านตามเคยนะครับ